ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบฐิตญาโณ ปัญจกะหมวด5เรื่องกามคุณ5ได้แก่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ กามคุณแปลว่ากลุ่ม ของสิ่งที่บุคคลไปกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ หรือโดยนัยยะอีกหนึ่งก็คือคุณของกามซึ่งก็หมายความว่าพวกวัตถุกามนั้น ในระดับหนึ่งในกรณีหนึ่งก็เป็นคุณเพราะเป็นเรื่องของโลกคือเป็นคุณประเภทโลก โลกอำนวยประโยชน์ในระดับโลกโลก แต่ถ้าหากว่ารุนแรงเกินไปก็มีโทษ แม้ระดับโลกโลกเองก็ตาม สำหรับในระดับที่จะหลุดพ้นจากเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ พวกกามทั้งหลายมีโทษปราณีตขึ้นไปโดยลำดับ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการมองจากจุดไหน ถ้าหากว่ามองจากจุดสูงสุดกามนี้ก็มีโทษ แม้จะเพียงเล็กน้อยก็เป็นห่วงที่ลึงรัดจิตใจของบุคคลเอาไว้ เนื่องจากโลกเราเป็นโลกของการสัมผัส การที่จะพูดถึงอะไรก็เกี่ยวข้องกับสัมผัสอยู่เสมอ ดังนั้นเรื่องรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะก็เกิดขึ้นมาจากสัมผัส แล้วใจไปกำหนดหมายถึงสิ่งเหล่านั้นว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ กิเลสสายโลภะตัณหาความยินดีก็บังเกิดขึ้น ถ้าเกิดกำหนดหมายว่ารูปไม่สวยเสียงไม่เพราะ กลิ่นไม่หอมรสไม่น่าอร่อยสัมผัสไม่น่าจับต้องก็เกิดปฏิฆะคือความไม่พอใจ ไม่ยินดีไม่ต้องการ จนถึงกับมุ่งที่จะทำลายล้างไป และในขณะเดียวกันรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี้ก็เป็นทางให้เกิดธรรมะได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกำหนดหมายของบุคคลเป็นประการสำคัญ อธิบายรูป ก็คือสิ่งที่บุคคลสามารถเห็นได้ด้วยตาหรือบางครั้งบางคราวเป็นรูปที่ไกลรูปที่ละเอียดรูปที่ปราณีตก็อาจจะรู้ด้วยการอนุมานเทียบเคียงเอา หรือใช้เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับดูรูปเหล่านั้น เสียงก็คือสิ่งที่บุคคลได้ยินทางหู กลิ่นคือสิ่งที่บุคคลรับรู้มาด้วยจมูก คือประสาทในการรับรู้กลิ่น รสก็คือสิ่งที่บุคคลรู้ด้วยประสาทลิ้น โผฏฐัพพะก็คือสิ่งที่บุคคลรู้ด้วยการกระทบจับต้องสิ่งเหล่านั้นด้วยกายประสาทหรือประสาทกาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่กามคุณทั้งห้านั้นจะมีอิทธิพลต่อจิตใจของบุคคลได้ ก็ต่อเมื่อบุคคลไปยอมรับไปกำหนด ไปสร้างเงื่อนไขว่ารูปนั้นน่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ คือกำหนดว่ารูปสวย กลิ่นหอม รสอร่อย โผฏฐัพพะนั้นน่าจับต้อง กิเลสก็เกิดขึ้น แต่ถ้าไม่กำหนดคือเฉยๆ สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ของแกเฉยๆ เพราะว่าเป็นผลิตผลที่เกิดขึ้น มีอยู่เป็นอยู่เป็นธรรมดา พระอริยเจ้ากับมนุษย์ปุถุชนก็เห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรสเช่นเดียวกัน ถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งเช่นเดียวกัน แต่เพราะว่าภายในใจของพระอริยเจ้าไม่มีกิเลส เป็นเหตุให้กำหนดหมายว่ารูปสวย เสียงไพเราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสนั้นน่าจับต้อง ความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของท่านจึงไม่มี แต่ว่าปุถุชนสามัญชนนั้นจะต้องกำหนดว่าสวยหรือไม่สวย ไพเราะหรือไม่ไพเราะเป็นต้น จิตใจของปุถุชนจึงมักจะขึ้นลงอยู่ด้วยความปรารถนา ด้วยความชอบและความชัง หรือความยินดีกับความไม่ยินดี เรื่องของกามคุณทั้งห้าประการนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงไว้โดยอเนกปริยายะ เช่นทรงเรียกว่าเป็นบ่วงของมารบ้าง เป็นพวงดอกไม้ของมารบ้าง ในกรณีที่เป็นบ่วงของมาร ก็เป็นเครื่องผูกพันบุคคล เหนี่ยวรั้งบุคคลเอาไว้ ถ้าหากว่าติดในบ่วงใดบ่วงหนึ่งก็ไปไม่ได้ อย่างที่โบราณท่านว่าไว้ว่า มีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอ ทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ ภรรยาเยี่ยงบ่วงปอลึงลัดมือนา สามบ่วงใครพ้นได้จึงพ้นสงสาร เป็นบ่วงที่ผูกใจของบุคคลไว้ให้คิดถึงคะนึงหา โหยหาห่วงใยอาลัย เมื่อสิ่งเหล่านั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ก็เศร้าสร้อยทุกโทมนัสไปตามสมควร แก่ลักษณะทางความคิด การกำหนดวัตถุเหล่านั้นบางครั้งก็เป็นพวงดอกไม้ของมาร คือเป็นตัวล่อ เป็นเครื่องล่อให้คนหลง และในที่สุดก็จะประสบอันตรายจากมารซึ่งรอคอยอยู่ บางครั้งก็อาจจะทรงชี้ให้เห็นในแนวที่ว่ามันเป็นตัวเกิดของกิเลสด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นตัวเกิดธรรมะด้วย ปัญหาสำคัญว่าเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้อง เย็นร้อนอ่อนแข็ง เราคิดอย่างไร สำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เพราะในเรื่องเดียวกันถ้าจิตใจของบุคคลกำหนดแตกต่างกัน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเกิดกิเลสเสมอไป จบเรื่องกามคุณ 5 ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อันน่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ วันอังคารที่ 26 มีนาคม 2567